สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นัทครับ
หนูดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการกะบดฮวงจุ้ย ย่อยฮวงจุ้ย
ให้เป็นเรื่องง่าย
ด้วยปลายนิ้ว
ค่ะ
ครับ
วันนี้
วันนี้เราก็จะมาพูดถึง
มีหลาย ๆ เขาเรียกว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ถามมา ก็คือปกติแล้วเนี่ย คนที่มีบ้านเดี่ยว มันจะมีบริเวณรอบ ๆ บ้านเนาะในการจัดฮวงจุ้ยได้ดีมาก
ครับ
อย่างเช่นหน้าบ้านควรจะต้องโล่งกว้างยังไง หรือว่าเรียกว่าลานหงแดงใช่ไหมคะพี่
ครับ
หลังบ้านเรียกว่า
เตาดำครับ
เต่าดำนะคะ แต่คราวนี้คนที่มีปัญหาที่ถามมาเนี่ยก็คือเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ
ครับ
ก็คือบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยเขาเรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เขาจะนิยมต่อเติมข้างหลัง
ก็เท่ากับว่าไม่มีอาณาบริเวณ
เพื่อ ใช่ คือบ้านทาวน์เฮาส์ข้างๆมันไม่มีอยู่แล้วล่ะ ไอ้หน้าบ้านก็มีอยู่แหละ
ครับ
แต่หลังบ้านเนี่ยที่มันมีเนี่ย ก็คือเขาก็มักจะต่อเติมเป็นห้องครัวห้องหลังบ้านแบบชนิดที่ว่าเต็มเต็มพื้นที่
ครับ เต็มพื้นที่ครับ
กลายเป็นว่าบ้านหลังไหนทาวน์เฮาส์ที่ไม่ได้ต่อเติมปล่อยโล่งๆกลับกลายเป็นว่าดีกว่าอ้าว
ครับ
แล้วอย่างนี้แล้วถ้าบ้านฉันต่อเติมไปแล้วคะ แล้วซึ่งจริงๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการต่อเติมแล้วทั้งนั้นเลย
ครับ
เราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงไหม เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าคนที่กินเข้าไปแล้วเนาะ กินเข้าไปแล้วก็ต้องถ่ายออก
ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเกิดหลังบ้านทึบหมดเลยอะ
ครับ
ก็เท่ากับกินอย่างเดียวแล้วไม่ถ่าย
โดยปกติแล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทิศบารมี
นะคะ ใช
คือ่ทิศของคนสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
หรือว่าคนช่วยเหลือนั่นเองนะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดไปทำให้มันตันทั้งหมดเลย มันก็กลายว่าทิศบารมีของเราเนี่ยมันก็ไม่ไม่มีการส่งเสริมนั่นเอง
ใช่ เหมือนกับลมมันไม่ได้โฟลว์เนาะมันคือเหมือนกับมาแล้วก็ต้องมีออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ครับ ครับเพราะนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในในบ้านเนี่ยมันก็ต้องมีระบบหยินหยางด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ทีนี้ก็คือเมื่อลมเข้าไม่มีลมออก
ต้อง
เราจะจะแก้ยังไง
ใช่ ใช่ วิธีง่ายๆเลยนะคะก็คือว่าสังเกตว่าถ้าหลังบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ
ครับ
ที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีเขาเรียกว่าลูกหมุน
ครับ
ใช่ไหมคะพี่
ครับ
ลูกหมุนเนี่ย แล้วบางทีครัว อันนี้เป็น
เอาลูกหมุน
ตัวอย่าง
เอาลูกหมุนมาแก้ได้
ลูกหมุนสามารถแก้ได้นะคะก็คือมันเป็นการระบายออกนั่นเอง
ครับ ครับ
แต่มันก็ต้องมีเทคนิคด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ ในการที่เราติดลูกหมุน แล้วติดตำแหน่งไหนล่ะ ถึงจะดี
อ่า
อ่า อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำว่าให้ปรึกษาผู้รู้นะคะ
ครับ
ทางด้านนี้ ไหนๆจะติดทั้งทีแล้วก็ติดแล้วให้มันยิ่งเฮงๆเข้าไปยิ่งดี
ถ้าเกิดท่านมีความเชื่อทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย ท่านก็ควรปรึกษากับผู้ที่มีความรู้ทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยนะครับเพื่อที่จะ
ใช่ ผู้ที่มีเชี่ยวชาญ
แก้ปัญหาตัวนี้ให้ท่านนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วันนี้เราจะมาแนะนำยังไง
ยกตัวอย่างอ่าอันนี้คือเป็นตัวอย่างของบ้านหลังนึง
ยกตัวอย่าง
เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ
ครับ
บ้านหลังนี้ก็คือให้สังเกตว่าหน้าบ้านหันทาง ทิศเหนือใช่ไหมคะพี่
อ่า
แล้วบังเอิญว่าเราขึ้นดาวเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มีการต่อเติมแล้วล่ะ ดาวก็เลยเปลี่ยน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วดาวเก้าเนี่ย ยุคของเก้าเนี่ยจะต้องหลังจากปีหกเจ็ดถึงจะเป็นขึ้นเป็นยุคเก้า
ครับ
แต่บังเอิญว่าบ้านหลังนี้มีการ เอ่อ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยสามารถขึ้นเป็นดาวเก้าได้เลย
ครับ
นะคะ เมื่อขึ้นดาวเก้าปุ๊บตามองศาของบ้านปุ๊บมันก็จะได้เลขตามนี้เลย แต่คราวนี้เราได้เลขตามนี้ปุ๊บให้สังเกตว่าจากประตูบุกเข้าหน้าบ้านเขาเป็นประตูที่ดีมากเป็นเลขหนึ่งแปดใช่ไหมคะ คราวนี้โซนข้างหลังอะค่ะ โซนข้างหลังที่ต่อเติมมานี่แหละค่ะ ก็คือโซนข้างหลังเตาเขาอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วคราวนี้เตาอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ย ให้สังเกตตรงนี้มันเป็นตำแหน่งห้าสี่พี่ ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้นะคะ ปกติมาตรฐานเตาฉันอยู่ตรงนี้ ฉันก็ต้องติดลูกหมุนตรงตำแหน่งที่เตาฉัน เพราะเหมือนกับควันไม่ได้ขึ้นง่ายๆ ตรงนี้ก็คือจะทำ ถ้าเกิดติดลูกหมุนตรงนี้จะเป็นไงคะพี่
เป็นกระตุ้นดาวห้าก็คือเป็นกระตุ้นดาวเสียนะครับ
ใช
ผ่านการกระตุ้นดาวเสียมันก็ไม่ดีนะครับ
่ ใช่ค่ะ กลายเป็นกระตุ้นดาวเบญจเพสเลยนะคะแทนที่จะได้ดีกลายเป็นไม่ดี
ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดบ้านหลังนี้ติดตรงนี้ก็จะทำให้ในบ้านเนี่ย ค่อนข้างเรียกว่ามีปากเสียงเนาะ มีสิ่งที่ไม่ดี อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้หมายถึงว่าตัวบ้านนะครับ อันนี้คือนึกถึงสภาพตัวบ้านทั้งหมดเนาะ อันนี้คือปุ๊บ อันนี้คือเป็นประตูหน้าบ้าน นี้เตา อันนี้คือหลังบ้านนะครับ ช่องตรงนี้เป็นแนวหลังบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าแนวหลังบ้านบางเรามีเตา แล้วเตาเนี่ยมันมีตำแหน่งห้าสี่ ถ้าเกิดเราเอาลูกลูกหมุนจะมาติดตรงแนวเตานี่มันก็ไม่ดี
ค่ะ
เพราะว่า
อา
ไปเกิดการกระตุ้นดาวเบญจเพสขึ้นมานะครับมันก็เป็นการเสียนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะยุคนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วคือยุคหนึ่งยืยี่สิบปี
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นมันก็เกิดกระตุ้นทั้งยี่สิบปีนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลเสีย
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอตำแหน่งดาวที่ดี แล้วเราติดลูกหมุน อย่างเช่นแนวเนี้ยเป็นแนวหลังบ้านใช่ไหม เราติดตรงกลางบ้าน แนวตรงกลางบ้าน
อ่า ก็คือเป็นดาวเก้าเก้านั่นเองนะคะเก้าเก้าก็คือถือว่าดีมากเลย
อ่า ใช่ มันทั้งขุนเขาและสายน้ำ
นะคะ ใช่ ก็คือกลายเป็นว่าการติดลูกหมุนเนี่ย นอกจากจะได้ระบายความร้อน
ครับ
แล้วก็ทำให้ทิศโฟแล้ว มันยังเป็นการกระตุ้นดาวเก้าอีกนะคะก็คือเรียกว่าได้หลายชั้นเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ เรียกว่าเป็นดาวแห่งโชคลาภ
ใช่ แต่คราวนี้แต่ละบ้านแต่ละหลังไม่ใช่ว่าบ้านคุณหันทิศเหนือทั้งหมดจะมาใช้แผนผังนี้เลยก็ไม่ใช่นะคะ
ครับ
ก็คือ
อันนี้คือเราจำลองหรือยกยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าหากหน้าบ้านอยู่ทิศเหนือ
จำลองยกตัวอย่างขึ้นมา
หมายถึงว่าศูนย์องศา ทิศใต้นะครับ อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มันจะได้ผังนี้
ใช่ค่ะ แต่อันนี้ก็คือเป็นผังจริงๆของที่มีบ้านใช้งานจริงๆเลยนะคะ
อ่า ครับ ครับ
เพียงแค่ว่าเราก็จะมาสังเกตว่าสามช่องหลังเนี่ยก็คือจะมีดาวที่ควบคุมทั้งสามช่อง แล้วก็คือตัวลูกหมุนเนี่ยเราจะติดตรงตำแหน่งไหน อันนี้คือสำคัญนะคะ ก็คือแนะนำเลยว่ายังไงก็ติดต่อผู้รู้
ครับ
นะคะ ผู้ที่มีศาสตร์ทางด้านนี้ที่เชี่ยวชาญทางด้านวิชาดาวเหินสามารถแนะนำท่านได้หมดเลยนะคะ
ครับ
แต่ก็ถ้าเกิดยังคิดถึงใครไม่ได้ก็คิดถึงเราสองคนได้นะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้
ครับ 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 อันนี้คือเป็นคร่าวๆเนาะ
เนาะสำหรับ
สำหรับ
ทาวน์เฮาส์ที่สอบถามกันมานะคะ
อ่า
เพราะว่าทาวน์เฮาส์แล้วคนส่วนใหญ่ก็คือแบบจะเจอปัญหานี้ทั้งนั้นเลย
ใช่ คือประเด็นที่เราแนะนำคือแนะนำติดลูกหมุนนะครับ ที่จะสามารถแก้การทึบของหลังบ้านของท่าน
ใช
นะครับ
่
สำหรับวันนี้
ค่ะ
เราก็ลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
คลิปหน้าจะเป็นอะไรงั้นเราติดตามชมกบฏฮวงจุ้ยต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ